สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ tile-it Channel นะคะ คลิปนี้จะพามาดูการปรับระดับกระเบื้องให้เสมอกันด้วยอุปกรณ์ต่อไปนี้ค่ะ สีส้มจะเรียกว่าลิ่ม สีขาวเรียก spacer แล้วก็มีคีมปรับระดับนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการตรวจพื้นกระเบื้องนะคะ ว่าระดับส่วนไหนบ้างไม่เท่ากัน เราก็จะใช้ spacer ดันเข้ามา แล้วก็ดันลิ่มใส่เข้าไปนะคะ ส่วนของตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพื้นมีความไม่เสมอกันนะคะ การใช้ spacer ทำให้การทำงานง่ายรวดเร็ว แล้วก็ทำให้การปรับระดับมีความสมบูรณ์แบบ ช่วยปรับระดับกระเบื้องให้เสมอกัน จัดแนวกระเบื้องให้สวยงาม และเท่ากันทุกร่องยาแนว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปูกระเบื้อง และป้องกันไม่ให้กระเบื้องเคลื่อนตัว หลังจากที่เราตรวจระดับกระเบื้องเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ลิ่มนะคะ ดันเข้ากับ spacer เพื่อเตรียมปรับระดับค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้คีมนะคะ ดันลิ่มเข้ากับ spacer ดันให้แน่นทุกจุดเลยนะคะ การปูกระเบื้องให้ถูกต้องต้องอาศัยการปรับระดับกระเบื้องให้มีความแม่นยำ กระเบื้องบางแผ่นด้านบางด้านที่มีระดับไม่เสมอกัน จากปัญหาดังกล่าวจะสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยใช้ระบบปรับระดับกระเบื้อง Smart Level หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตรวจสอบพื้นกระเบื้องด้วยการใช้ลิ้มรูดไปรูดมา เพื่อดูว่าจุดไหนที่ยังไม่เสมอกัน จุดไหนที่ยังไม่ได้ระดับเราก็ใช้คีมดันเข้าไปนะคะ หลังจากที่ปรับระดับก็ตรวจเช็คอีกรอบนะคะ เพื่อดูความเรียบร้อยของงานค่ะ หลังจากที่ใช้อุปกรณ์ปรับระดับกระเบื้องจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวพื้นมีความเสมอกันทุกด้านเลยนะคะ หากสนใจสินค้าหรือต้องการทราบวิธีการใช้งานสามารถแอดไลน์ tile-it สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ